สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 12 มีนาคม 2566 นะครับ รัฐบาลสหรัฐนั้น บอกว่ายังคงมีความเชื่อมั่นในเสถียรภาพทางการเงินของประเทศ ว่าจะไม่เกิดวิกฤตซ้ำรอยเมื่อ 15 ปีที่แล้ว จากกรณีการล่มสลายของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์หรือว่า SVB นะครับ รายงานข่าวนะครับว่าจากกรณีสำนักงานคุ้มครองทางการเงินและนวัตกรรมแห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย หรือว่า DFPI สั่งยุติการดำเนินงานของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์หรือว่า SVB ซึ่งเป็นสถาบันการเงินที่เน้นให้บริการผู้ประกอบกิจการสตาร์ทอัพในซิลิคอนวัลเลย์นะครับเนื่องจากวิกฤตสภาพคล่องและการไม่ประสบความสำเร็จในการขายหุ้นเพื่อเพิ่มทุนทางด้านเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนั้นบอกว่ารัฐบาลสหรัฐยังคงมีความเชื่อมั่นในระดับสูงต่อกลไกภาคการธนาคารของประเทศมีความยืดหยุ่นเพียงพอและหน่วยงานการตรวจสอบที่เกี่ยวข้องมีกลไกซึ่งมีประสิทธิภาพเพียงพอเพื่อบริหารจัดการกับสถานการณ์ลักษณะนี้ อย่างไรก็ตามเธอยอมรับว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นกับ SVB นั้นกำลังเป็นเรื่องที่น่าวิตกกังวลอย่างยิ่งขณะที่ทางด้านเซซิเลียรูสที่ปรึกษาด้านนโยบายเศรษฐกิจของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐยืนยันว่าหลังวิกฤตการเงินเมื่อปี 2551 ภาคการเงินและการธนาคารของสหรัฐมีการปฏิรูปมากขึ้นรวมถึงมีการทดสอบภาวะวิกฤตทางการเงินอย่างสม่ำเสมอรัฐบาลสหรัฐนั้นจึงยังคงเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดปรากฏการณ์โดมิโนซ้ำรอยเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมาทั้งนี้ DFPI ได้ให้เหตุผลในการสั่งปิด SVB เพื่อคุ้มครองเงินฝากของประชาชนและขอให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากกลางหรือว่า FDIC ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐบาลกลางเข้ามาจัดการทรัพย์สินต่อซึ่ง FDIC ออกแถลงการในเวลาต่อมาว่าจะดำเนินการขายสินทรัพย์ของธนาคารเพื่อนำเงินมาจ่ายให้แก่เจ้าของบัญชีและก็เจ้าหนี้โดยเจ้าของบัญชีเงินฝากซึ่งมีหลักประกันจะสามารถเข้าถึงเงินฝากส่วนที่ได้รับการคุ้มครอง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 8,700,000 บาทต่อ1บัญชีภายในวันที่ 13 มีนาคมนี้นี่ก็กำลังกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองจากกรณีการล้มของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเบื้องต้นข้อมูลของ FDIC นั้นเนี่ยระบุด้วยว่า SVB ให้บริการกับธุรกิจสตาร์ทอัพตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1980 และก่อนการล่มสลายถือเป็นสถาบันการเงินขนาดใหญ่อันดับที่ 16 ของสหรัฐมีทรัพย์สิน 209,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 7.27 ล้านล้านบาทและการปิดตัวครั้งนี้ถือเป็นการล่มสลายของสถาบันการเงินครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ธนาคารวอชิงตันมิวชวลเกิดขึ้นเมื่อปี 2551 นะครับหรือว่าเมื่อ 15 ปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจกับการล่มสลายของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์หรือว่า SVB เป็นการล้มของภาคการเงินในสหรัฐอเมริกาหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกว่ามันจะนำมาซึ่งเรื่องของโดมิโนทางการเงินครั้งใหญ่ในสหรัฐอีกครั้งหนึ่งครับ